อิงฟ้ารับดิ่งหลังสูญเสียแม่สีดาปลงกับชีวิตโทรหาคุณแม่บ่อยขึ้น หลังจบการประกวด Miss Grand Thailand 2025 นะครับ รอบชุดประจำชาติยอดเยี่ยมที่ MGI Hall Bravo BKK อิงฟ้าวราหะครับ ได้เปิดใจถึงกรณีที่โพสต์ภาพพร้อมข้อความบอกลาสีดาพัววิมลหรือแม่สีดาวัย 70 ปีเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเพิ่งทราบว่าคุณแม่สั่งมะม่วงไว้ให้จากที่เราบอกแม่ว่าขอของขวัญเป็นมะม่วงก็ได้จะได้เจอกัน คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันที่เราพูดเรื่องของขวัญวันเกิด มันทั้งเสียใจและเสียดาย แค่ไม่กี่วันจริงๆ วันนี้ได้มีพิธีฌาปนกิจ เราคิดว่าน่าจะเป็นวันที่เขารอคอยการที่จะได้ไปเจอพี่ออฟอภิชาติพัววิมล ได้เจอหรือเปล่าไม่รู้ เราไม่รู้ว่าโลกหลังจากนั้นเป็นอย่างไรแต่ในความสบายใจของคนที่อยู่ข้างหลัง เราก็ภาวนาให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี เชื่อว่าแม่ได้เดินทางไปสู่หนทางที่เขารอคอย เราแอบดิ่งด้วยความที่เป็นซึมเศร้าอยู่ด้วย พอเราอินกับอะไรก็ขึ้นมาค่อนข้างยาก เมื่อวานต้องถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ ทุกคนก็น่ารัก support เรา เราก็ไม่อยากรู้สึกแบบนี้ ด้วยแม่สีดาเขาเป็นคนตลก เขาคงไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้วันที่ไปงานศพก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยขนาดนั้น แต่มันห้ามไม่อยู่ เราไม่อยากไปงานศพใครเลย ตั้งแต่เสียคุณพ่อไป เพราะแม่สีดาเราถึงยอมไป มันเร็วเกินไป ไม่ได้ตั้งตัว เราเพิ่งเจอกัน ทานข้าวด้วยกัน ไม่อยากบอกผ่านการเคาะโลง แต่พอกลับมาก็ปลงกับชีวิต รอบคอบกับการใช้ชีวิตมากขึ้น โทรหาคุณแม่บ่อยขึ้นตอนที่ไปยืนเคาะโลง สติไม่อยู่กับตัวแล้ว พูดไม่รู้เรื่องเลย รอทำงานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคงเข้มแข็งขึ้น อิงฟ้ากล่าว